กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเนาะ วันนี้ก็มาปะลุงกับลุง Kasem sereesak เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อตะกี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในงานเนี่ย งานแกะสลัก ไม้แกะสลักโอท็อป ที่ตำบลท่าทุ่งหลวงนะครับ ก็วันนี้ก็เฮาก็มาปะกั๋นอย่างเก่าอย่างเดิมนะครับ ก็เอาไปผ่อต่อไปมันจะเป๋นอย่างใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ขบวนก็ยังบ่มาเตื้อ เขาก่ำลังอยู่หน้าเวทีนะครับ เวทีใหญ่ๆ นะครับ หน้าเวทีอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าอย่างใดบ่ฮู้เนี่ยครับ เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกั๋นเนาะครับเนาะ
นี่คนไปเนี่ย เจ้าเขาขี่รถแซงรถกันนี่
อ่างเก็บน้ำงามตา อย่างแถม
ก็ม่อนได้กล้อง มันนายหญิง ว่า คล่องเลย เจ้า โอ้โห โดนดีเนาะ มาตั้นนี่นะ
เรื่องชื่อตั้งบ้านดอยแก้ว เนี่ยครับ ขบวนก่ำลังเข้ามาครับ ทางรถไฟก่ำลังเข้าเนาะ
มันเคย ข้อเดียว
ขบวนอยู่นะเจ้า
ถ่ายเข้าไป
สวยขนาดลูก ซื้อลูกจิ้นน่ะ
ส่งเสริม และพัฒนาอาชีพภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างกว้างขวาง
เจ้า นอกเหนือจากเฮาหันกั๋นตี๋กลองสะบัดชัยแล้วนะเจ้า ก็ยังหันวัฒนธรรมอันงดงามของปี้น้องนะเจ้า ในชาติพันธุ์กะเหรี่ยง หรือว่าปี้น้องปกาเกอะญอตวยนะเจ้า ท่านยังฮับชมในส่วนของริ้วขบวนนะเจ้า จากตางเทศบาลตำบลท่าขุมเงินนะเจ้า ในส่วนของความหมายของริ้วขบวนนะเจ้า ก็ในตำบลท่าขุมเงินนั้นนะเจ้า ก็แสดงออกถึงความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ต๋ามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลตี้ 9 นะเจ้า มีก๋านปลูกพืชสวนครัวหมุนเวียนตลอดทั้งปี๋ ปลูกต๋ามฤดูกาลไว้สำหรับบริโภคภายในครอบครัว เหลือก็นำมาขายเป๋นรายได้นะเจ้า อย่างเช่นก๋านปลูกหอมแดง หอมแบ่ง กะหล่ำดอก
ผาแดงเด่น
กะหล่ำปีเจ้า
ลำไยรสดี ประเพณีงามล้ำ มีถ้ำและหุบผา อ่างเก็บน้ำงามต๋า ก๋านเกษตรก้าวหน้า เบิกฟ้าทาขุมเงิน สวัสดีเจ้า จากไม้แกะสลัก คือพ่อแม่พี่น้อง
รอบนะเจ้า ก่ำลังจะโชว์ความงดงามนะเจ้าของริ้วขบวน แล้วก็รถไม้แกะสลักนะเจ้า และของดีของอำเภอแม่ทาในนามของตังองค์การบริหารส่วนตำบลทาแม่ลอบนะเจ้า ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลทาแม่ลอบนะเจ้า มีคำขวัญนั่นก็คือ ถิ่นข้าวดำ ถ้ำผาชน ชนเผ่าเรา ขุนเขางามต๋า ทาแม่ลอบนะเจ้า ซึ่งในริ้วขบวนนะเจ้า เดี๋ยวก็จะมีในส่วนของท่านธวัช กุลหลวง ท่านนายกองค์การบริหาร ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจ้า ตี้เป๋น อบต. เนาะนะเจ้า อบต. ทาแม่ลอบนะเจ้า นั่นก็คือท่านธวัชชัย กุลหลวงนะเจ้า มาพร้อมกับรองนายก อบต. ทาแม่ลอบนะเจ้า ทั้งสองท่านคือท่านเผ่า สมบูรณ์โชค ท่านเสาวัน กองมูนะเจ้า แล้วก็ประกอบไปด้วยท่านเลขานุการนะเจ้า ท่านสุทิน ปาลีเสน ท่านเสาเดิน ติ๊บเงินนะเจ้า ประธานสภา แล้วก็ท่านสุวัฒน์ ทับวันนะเจ้า กำนันตำบลทาแม่ลอบเจ้า สำหรับขบวนรถของตัง อบต. ทาแม่ลอบนะเจ้า กากยอนะเจ้า สำหรับตังองค์การบริหารส่วนตำบลทาแม่ลอบ
ว่าไปเลย มันอยู่ในบ้านให้หลับ
เจ้า สำหรับองค์การบริหารผาชนนะเจ้า ชนเผ่าเรา ขุนเขางามตาทาแม่ลอบนะเจ้า ซึ่งตี้นี่ก็จะมีในส่วนของชาติพันธุ์นะเจ้า ตี้เป๋นชาติพันธุ์ของปี้น้องกะเหรี่ยง หรือว่าปี้น้องปากากยอตวยนะเจ้า ตี้นี่ก็ยังคงมีวิถีชีวิตชุมชนนะเจ้า ตี้เกี่ยวเนื่องกับประเพณีวัฒนธรรมอันงดงาม
นี่ก็ทาแม่ลอบ ทาแม่ลอบครับ
เจ้า เป๋นก๋านแสดงตี้อ่อนช้อยงดงามนะเจ้า โดยน้องๆ นะเจ้า ของตางชาติพันธุ์ปกาเกอะญอนั่นเองนะเจ้า ในริ้วขบวนของตางองค์การบริหารส่วนตำบลทาแม่ลอบเจ้า เจ้า แสดงหื้อเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ตำบลทากาศ
นี่ก็ของบ้านทากาศครับ
นะเจ้า บ้านทากาศ ด้วยไม้แกะสลัก
ฟังเสียง
เจ้า ที่สำคัญ เปิ้น คนในพื้นที่เทศบาลตำบลทากาศ
ครับ
มีรายได้อยู่ส่งเสริมนะเจ้า ก๋านเป๋นอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน นอกเหนือจากนี้ก็จะมีสินค้าทางการเกษตรนะเจ้า โดยตางเทศบาลตำบลทากาศนั้นมีพื้นที่นะเจ้า ตี้เป๋นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีก๋านทำนาข้าว สวนพืชผักปลอดสารพิษนะเจ้า มีแหล่งน้ำ ซึ่งเป๋นเอกลักษณ์ของเทศบาลตำบลทากาศตี้ว่าพื้นที่ว่างสร้างแหล่งอาหารชุมชนเจ้า
เกวียนนะเจ้า มาประกอบเป๋นส่วนนึ่งของรถขบวน และมีไม้แกะสลัก ซึ่งเป๋นอาชีพของชุมชนทากาศและอำเภอแม่ทาของเฮามาร่วมในรถขบวนวันนี้นะเจ้า
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และสหกรณ์บริการแกะสลักไม้แม่ทา ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ท่านโยธิน ประสงค์ความดี เป็นอย่างสูงที่ได้หื้อเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมไม้แกะสลักและของดีอำเภอแม่ทา ประจำปี 2567 ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน มีภารกิจหน้าที่ในการพัฒนาท้องถิ่นทุกๆ ด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน สืบสาน หื้อเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จารีตประเพณี เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ที่มีคุณค่าของท้องถิ่น หื้อเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจหื้อกับชุมชนและท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ในก๋านนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ได้อุดหนุนงบประมาณจำนวน 400,000 บาท ในก๋านดำเนินการร่วมกับอำเภอแม่ทา เทศบาลตำบลทาทุ่งหลวง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น สภาวัฒนธรรมอำเภอแม่ทา สหมากยิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมาร่วมงานในครั้งนี้ จะสร้างความประทับใจและความสุขในใจของทุกท่าน และอยากมาเยี่ยมอำเภอแม่ทาอีกในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน อำเภอแม่ทา และ
แหล่งแกะไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ และมีเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ นอกจากนั้นอำเภอแม่ทายังมีสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่เชิงอนุรักษ์และเชิงวัฒนธรรมมากมาย โดยการจัดงานไม้แกะสลักครั้งนี้ จะสามารถส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเกิดรายได้จากการนำสินค้างานไม้แกะสลัก เป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ท่านโยธิน ประสงค์ความดี ได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงานมหกรรมไม้แกะสลักและของดีอำเภอแม่ทา ประจำปี 2567 ในโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านอนุสรณ์ วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ท่านปลัดจังหวัดลำพูน ท่านท้องถิ่นจังหวัดลำพูน ท่านประกอบ ยอดยา นายอำเภอแม่ทา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ท่านผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่น ท่านประธานและสมาชิกสหกรณ์บริการแกะสลักไม้แม่ทา ท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่ทา และคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอแม่ทา ท่านผู้ประกอบการ พี่น้องประชาชน ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ท่านสันติธร ยิ้มอนามัย ได้มอบหมายให้ผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานไม้แกะสลักและของดีอำเภอแม่ทา ประจำปี 2567 ก็ต้องเรียนว่ามีความยินดีและเป็นเกียรตินะครับ ได้มาเยือนแม่ทาอีกครั้งหนึ่ง จากการที่ท่านนายอำเภอแม่ทาได้กล่าวรายงานนะครับ ก็ต้องถือว่าไม้แกะสลักของอำเภอแม่ทาเป็นงานศิลปหัตถกรรมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลำพูน ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งงาน ทำให้ทราบถึงการที่เราได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอนุรักษ์ และสืบทอดภูมิปัญญาการแกะสลักไม้ของอำเภอแม่ทา ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิด เป็นแหล่งกำเนิดการแกะสลักไม้ ประเด็นการพัฒนาที่ 2 ในเรื่องของเมืองแห่งอุตสาหกรรม หัตถอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นการดำเนินการโดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมเป็นฐานในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า และบริการที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ทำให้เกิดอาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะยิ่งการสร้างอาชีพ การเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการแก้ไขปัญหาความยากจนและการพัฒนาประเทศ ขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ จงประสบความสำเร็จ และบรรลุวัตถุประสงค์ บรรลุเป้าหมายทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานมหกรรมไม้แกะสลัก และของดีอำเภอแม่ทา ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านโยธิน ประสงค์ความดี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะ ยังเรียนเชิญท่านอยู่ด้านบนเวทีพร้อมกับท่านประกอบ ยอดยา ท่านนายอำเภอแม่ทานะคะ บริเวณช้างแกะสลักด้านหน้านะคะ เพื่อร่วมกันประกอบพิธี และในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอนุสรณ์ วงศ์วรรณ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะเจ้า พร้อมกับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะเจ้า ท่านวิทยา สะคำปันนะเจ้า เรียนเชิญท่านสมาน กองแก้วค่ะ ท่านปลัดจังหวัดลำพูน เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดลำพูนในลำดับพิธีเปิดงานปี 2567 นะเจ้า ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง เจ้า เจ้า ขอเสียงปรบมือดังๆ แถมกำนะเจ้า ในส่วนของการจัด งานนะเจ้า ซึ่งจะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันตี้ 3 มีนาคมนะเจ้า ก็เป๋นความภาคภูมิใจ๋ของปี้น้องบ้านเฮา ปี้น้องคนบ้านทา แล้วก็ปี้น้องคนละปูนตวยนะเจ้า ในของดีของอำเภอแม่ทาตวย ลำดับถัดไปก็จะขออนุญาตได้บันทึกภาพร่วมกั๋นนะเจ้า เรียนเชิญท่านหัวของตางจังหวัดนะเจ้า
ขบวนก็เข้ามาเรียบร้อยครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปนี้ครับ พบกั๋นใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมครับ ก็อย่าไปลืมครับ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามหื้อลุง Kasem sereesak ตวย เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอดนะเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ